ท่านสามารถซื้ออะไรก็ได้ที่มันทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้น
เขาโกรธหรือว่าเสียสติไปแล้วนะมาไม่หรอกข้าไม่ต้องการน่ะ
นำสินค้าที่ดีที่สุดของท่านมาให้ข้า ข้าจะซื้อทั้งหมด
อะไรนะ
ข้าอยากได้ผ้าไหมและผ้าซาตินที่ใหม่และประณีตที่สุดของท่าน ข้าจะพาท่านไป
โปรดหยุดเถอะข้าไม่ชอบแบบนี้เลย
แล้วท่านชอบอะไรหรือองค์หญิง
ข้าชอบ
โอ้หิมะตกหนัก
ใช่แล้วล่ะอ้อใช่แล้วข้าชอบ ชอบ
มันเป็นหิมะแรกนะ
ไม่จริงน่ะเขาอยู่ใกล้เกินไปแล้ว
องค์หญิงอย่าขยับมีใครบางคนอยู่ด้านหลังข้า
เราควรทำอย่างไรเรียกขอความช่วยเหลือดีไหม
ดูเหมือนว่าพวกเขารีบตายงั้นเรามาช่วยให้พวกเขาบรรลุเป้าหมายกันเถอะเราต้องทำให้พวกนั้นไม่รู้ว่าเราสังเกตเห็นพวกเขาข้ามีความคิดแต่ต้องให้ท่านร่วมมือองค์หญิง
ค่ะความร่วมมืออะไรเหรอ
ข้าทรงขออนุญาตนักฆ่าปกป้องผู้บัญชาการพวกมันกล้าดียังไงมารบกวนข้าตอนข้ากินซาลาเปาได้
นี่เป็นโฉมหน้าของขันทีที่โหดเหี้ยมแห่งตงฉางแข็งแกร่งดุร้ายและไร้เทียมทาน
มีคนพยายามวิ่งหนีหรือเนี่ยท่านพี่เจียงยิงเขาซะแต่ว่าให้เขามีชีวิตอยู่รอดด้วยล่ะ
นักธนูทั่วไปสามารถยิงได้ไกลถึงหกสิบฟุตแต่เป้าหมายของชีเจียงนั้นอยู่ห่างออกไปเกือบเจ็ดสิบฟุตแล้วไม่มีทางที่เขาจะทำแบบนั้นได้
ลมมาจากทางตะวันออกเฉียงเหนือใช้มันซะ
เขายิงโดนผู้ชายคนนั้น ทุกคนในตรงฉางก็คือ คนที่ไม่ธรรมดา
มันจบแล้วล่ะ ท่านสบายดีหรือไม่
อะไรนะ เมื่อกี้นี้มัน
องค์หญิงท่านเป็นอะไรไป
เป็นอะไรไปงั้นเหรอ ท่านจะทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม หลังจากที่ท่านทำกับข้าได้ยังไง รีบไปจัดการกับนางข้าเถอะ เขาใจเย็นได้ยังไงกัน หลังจากทำอะไรแบบนั้น ดูเหมือนว่าฉันเป็นคนเดียวที่จริงจังกับมัน ฉันอยากหาหลุมซ่อนจัง
นี่เธอ สับสนมากเกี่ยวกับเรื่องนี้สินะ